สวัสดีนะคะเพื่อนๆบ่มีอิหยังหลายเด้อจ้าเพิ่งเลิกงานค่ะ จะพามาอัปเดต อัปเดตต้นแอปเปิลจ้า ที่ซูเคยพามาเบิ่งตะกี้เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เขาออกลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกกำลังใหญ่พอดีเลยค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะนี่ลูกเขา เป็นแอปเปิลที่ว่าบ่เปรี้ยวเด้อค่ะ เป็นแอปเปิลมันค่ะเพื่อนๆ เนี่ยซูนึกว่าแต่มันจะดก แต่ว่ามันก็บ่ค่อยดกปานใด แต่ว่ามันก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ลูกเขา อืม นี่ค่ะกำลัง อ่า จิ้มน้ำพริกกินได้สบายเลยค่ะเนี่ย นี่เห็นบ่คะเพื่อน เดี๋ยวจะให้เบิ่งก็สามารถเก็บได้ง่ายๆเลยค่ะ ดึงกิ่งลงมาเนาะค่ะเนาะ นี่ เดี๋ยวจะสูจะเอาให้เบิ่งลูกกำลัง ลูกกำลังพอดีเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวสูจะลองเด็ดซิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ย นี่เด้อค่ะเพื่อน เห็นบ่ค่ะ มันเป็นแอปเปิลมันบ่เปรี้ยว ตอนนี้ลูกเขายังแบบว่า เหมาะสมที่จะกินกับพริกเกลือมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้ากินเล่นเนี่ยยังบ่ทันได้ ถ้ากินกับพริกเกลือนี่กำลังพอดีเลย หรือเอาไปดองเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวสิชิมให้เบิ่งอีกครั้งอืม สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆอืม เต็มเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ถามว่าดกบ่มันก็บ่ดกปานใด มันดกแต่ไอ้ดอกมันตะกี้น่ะ อืม อืม ลูกกำลังพอกินเลยเพื่อนๆ มันเป็นแอปเปิลที่แบบว่าผู้ใดเก็บกินก็ได้เด้อค่ะ ถ้าไผอยากกินก็มาเก็บ มันเป็นแอปเปิล เอ่อ ขึ้น น่าจะขึ้นเองอะค่ะเพื่อนๆนี่ อู้ย หม้องนี้แหมเพื่อนๆ เห็นบ่ค่ะ ดกขนาดเลย เดี๋ยววันน่ะ มื้อใดหยุดซูจะมาเก็บเอาไปจิ้มน้ำพริกกิน หรือว่า ตำแอปเปิลเนาะค่ะเนาะ ซูว่าตำแอปเปิลกำลังกินพอดีเลยอันเนี้ยเนี่ย หวานหวานเพื่อน สุดยอดเลยอ่ะ มัน เป็นแอปเปิลมันอ่ะมันบ่เปรี้ยว อืมดีแล้วค่ะที่ว่ามันยังมีอ่า แอปเปิลใกล้บ้านให้ได้เก็บย่างออกมาเปิดประตูมาก็เก็บได้เลย มันมีอีกหม่องนึงเด้อค่ะเพื่อนๆ เสียงรถดัง มันมีอีกหม่องนึงเด้อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้เขาออกดก ออกให้มัน หลายก่อนเดี๋ยวสูว่างสูจะพาปั่นจักรยานไปเบิ่ง เพราะว่ามื้อนี้สูเพิ่งเลิกงานมาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอ่อ เห็นแอปเปิลอุ้ยหันมาเจอบ่ได้เบิ่งจักเทื่อ พอดีขับรถมาจอดไว้หันมาเจออ้าวมันออกลูก ใหญ่แล้วตัวนี่เนาะ ก็เลยเอ่อจะพามาอัปเดตเบิ่งว่าลูกเขาใหญ่ส่ำใดจักหน่อยก็กินได้แล้วค่ะ สูชอบกินแบบ กำลังส่ำเนี่ยค่ะกำลังดีเลย เดี๋ยวจะเอาไปจิ้มกับพริกเกลือ สุดยอดเลยอ่ะ อืม มื้อนี้ปากแดงจักหน่อยเด้อค่ะเพื่อนเพิ่งเลิกงานมา นี่ค่ะเพื่อน เห็นบ่ค่ะ ต้นเขา โอ้ยสะออนแฮง เบิ่ง ลูกเขา กำลังพอกินเลยค่ะ เดี๋ยวซูจะพาไปเบิ่งผักบุ้ง ว่ามันสิกินได้หรือยังเดี๋ยวมื้อหลังจะพาไปอ่าไปปั่นจักรยานไปเบิ่งมันจะมีอีกหลายต้นเลยค่ะ เราสามารถเก็บกินได้ไผสิเก็บกินก็ได้แล้วแต่มันเป็นเอ่อ มันขึ้นมาเองมันเว้าง่ายๆซะบ่มีคนปลูก มื้อนี้ซูอ่าจะเฮ็ดเกี๊ยวเด้อค่ะเพื่อนๆเฮ็ดเกี๊ยวก่อนไปเฮ็ดงานให้เพื่อน อ่า ให้แฟนซูได้กินข้าวก่อนเนาะค่ะ <laughs> ยังสิมาพุบๆเพอๆอยู่ นี่เด้อค่ะผักบุ้ง จะพามาอัปเดตค่ะเพื่อนๆ ซูจะถอนหญ้าให้เขาจักหน่อยเด้อค่ะเสียงดังนี่เด้อค่ะเพื่อนๆข้างบ้านเขาตัดหญ้าแหม เสียงดังดัง ตัดหญ้าอิหยังมื้อนี้ ต้นเขากำลังสิใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยค่ะเพื่อนๆเห็นบ่เนี่ยสิได้กินอยู่แต่มันอาจจะบ่งามแค่นั้นล่ะค่ะ อันนี้ก็แฮ่งสิบ่รอด <laughs> มันตาอยากหัวขนาด นี่ค่ะผักบุ้งสุเดี๋ยวสุอ่าส่วนอันนี้เนาะค่ะเนาะสุปลูกไว้ตั้งแต่หลายๆปีละยามปีนี้บ่ได้ปลูกอีหยังเลยพอพอยามไอ้หน้าหนาวเบิดเนาะค่ะเนาะเขาจะขึ้นมาเองของเขาเห็นบ่มันบ่ตายมันขึ้นมาเองแล้วดอกมันก็ยังหลอมๆแหลมๆอยู่ค่ะเดี๋ยวเอาไว้แบบว่างๆมีโอกาสดีๆสุจะปลูกใหม่ค่ะรื้อออกปลูกใหม่เบิดเลยค่ะอันนี้ก็คือกันกระล้อมกระแหลมเป็นตาเลือโตนส่วนอันนี้บ่ค่ะเพื่อนๆเบิ่งสุอ่าจักเอาเสียไปแต่ยามใดเขาก็ขึ้นมาอยู่เด้อค่ะเพื่อนๆนี่นะดอกงามๆแหมสุจำบ่ได้เลยว่าสุเสียไว้แต่ตอนใดเนี่ยเขากำลังจะออกดอกเลยนี่โอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะเห็นต้นอันนี้บ่อืมเก็บกินก่อนลูกบักใหญ่หนึ่ง <laughs> อืมเบิ่งเพื่อนอืมแซ่บแซ่บเสียงมันดังเนาะค่ะเพื่อนเขามาบ้านก่อนคนข้างบ้านเขาตัดหญ้าเดี๋ยวซูจะพามาเบิ่งเกี่ยวเนาะค่ะเนาะเกี่ยวแบบว่าซูจะเฮ็ดกินก่อนไปเฮ็ดงานค่ะเพื่อนๆนี่ซูต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนี่จริงๆอ่ะนี่ค่ะเกี่ยวซูก็เฮ็ดเองค่ะเพื่อนๆอืมเห็นบ่นี่ค่ะเพื่อนๆลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งน้ำเดือดร้อนๆแล้วก็ลวกไว้แล้วก็ตักใส่ถ้วยไว้มันก็สิติดกันแน่แต่ว่าสูใส่ไอ้ olive oil กันติดอยู่แต่ว่ามันจะเอาออกบ่บุนี่ค่ะจะเฮ็ดอ่าให้แฟนกินน้ำแล้วสูกินน้ำก่อนไปเฮ็ดงานนี่ค่ะสูเฮ็ดเองค่ะน้ำก็พร้อมแล้วเดี๋ยวก็จักหน่อยก็จังสิกินเนาะค่ะเนาะหลายเติบอยู่เด้อค่ะนี่สูกินคือคนละถ้วยแล้วค่ะ
Alexa, stop.
กินกันคนละถ้วยเรียบร้อยแล้ว มันเหลือหลายสุก็เลยกะว่าสิไว้ ถ้ากินอีกค่ะเพื่อนๆอุ้ยเดี๋ยวเขายังอุ่นใส่ยามสิกินเนาะค่ะเนาะ จังอุ่นใส่เอา มื้อนี้จะพาเพื่อนๆมาเอาจักรยานจ้ะ จะปั่นจักรยานไปเฮ็ดงานเด้อค่ะมื้อนี้เพื่อนๆ เพราะว่าอิหยังเพราะว่า รถ ถ้าไปจอดรถตอนนี้เขาเขาคิดเงินไงเพื่อนๆมันจอดบ่ฟรีแล้วหลังหกโมงมันเสียตังค์ สู้ก็เลยอ่า จะเอาจักรยานไปดีกว่ามันบ่ได้ไกลเนาะค่ะเนาะ ปั่นจักรยานคู่ใจก่อน นี่เด้อค่ะเพื่อน <laughs> เห็นบ่ค่ะ อุ๊บ ของก็เต็มไปเบิด มีทุกอย่างค่ะอยู่ในนี้ เอาเด้อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุ ไป ปั่นจักรยานไปทำงานก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจั่งมา พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ